ใครที่มีวิทยุ Flysky FS-i6x อยู่แล้ว แล้วก็สายที่ให้มาในกล่อง แต่อยากจะเล่น simulator วันนี้จะทำอย่างไรนั้น เรามีคำตอบให้กับทุกคน แต่ก่อนจะไปรู้ว่าทำอย่างไรนั้น อย่าลืมกด Subscribe กดรูปกระดิ่ง และกด All เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FPV Only เอาละครับ ถึงเวลาที่จะมาทำพร้อมกันแล้ว ไปกันเลย
สวัสดีครับสำหรับเจ้า Flysky FS-i6x นะครับผมเป็นวิทยุที่หลายๆ คนเนี่ยใช้กันอยู่ประจำนะครับ เพราะว่าเนื่องจากค่อนข้างที่จะถูกนะครับ วันนี้เราจะมาสอนกันครับว่า setting ยังไงนะครับ ให้เขาสามารถใช้กับ Simulator ในการเล่นโดรน FPV ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ โดยใช้สายนะครับผมโดยใช้สายที่มากับเขาด้วยนะครับผมเป็นสายที่อยู่ในกล่องเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียในการซื้ออีกนะครับ เริ่มแรกให้เราเปิดวิทยุขึ้นมาครับ เมื่อเราเปิดวิทยุขึ้นมานะครับ ให้ไปที่ครับ System นะครับผมกดเข้าไปนะครับโอเคเข้าไปที่ System จากนั้นเลื่อนลงมาครับ จนมาที่ Student Mode นะครับผมเปิดโหมด Student Mode แค่นั้นนะครับ เปิด Student Mode นะครับเขาจะถามว่าโอเคเพื่อ confirm เราก็กดโอเคไป ชัวร์นะ yes นะ เราก็เลื่อนมาที่ yes ครับ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการเปิดนะครับ เมื่อเปิดแล้วนะครับ จะขึ้นเป็นรูปนี้นะครับ พอ cancel ออกมาจะมีรูปตัว S นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเสียบนะครับ เสียบสายนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับผมนะฮะ เสียบแบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ทำการต่อเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ได้เลยครับผม
จากที่ผมได้ทำการนะครับต่อเชื่อมด้านหลังนะครับ จากสายเดิมๆของเขาเข้า USB เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมก็เปิดโปรแกรมนะครับ Simulator ขึ้นมานะครับ เป็นของ Lift Off นะครับ ผมก็จะทำการไปเช็คดูนะครับว่าติดไหมครับ จากนั้นผมก็ไปที่ Option นะครับ แล้วก็ไปที่ Control นะครับ เพื่อตรวจสอบดูนะครับ ผมว่าสวิตช์ของเราจะสามารถใช้การได้ไหมนะครับ เจ้าตัวเครื่องนะครับก็จะทำการ detect เจอเลยครับว่าเป็นFlysky FS i6X นะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ หลังจากที่อันนี้ผมทำการ calibrate เป็นที่เรียบร้อย ผมทำการยก stick นะครับจะไปตามเลย เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เราก็สามารถเล่นซิมได้เลยที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับ อันนี้ไม่น่าจะยากนะครับ ลองนะครับ ลองทำดูเองนะครับ ผมใครที่มีวิทยุตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็สบายได้เลยนะครับ ลองเล่นซิมมาดูนะครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าวิทยุ Flysky FS-i6x ไม่ได้ยากเลยครับ กับการทำให้สามารถเล่น simulator ได้ คราวนี้แหละครับ ทุกคนก็สามารถจะฝึก simulator โดยใช้วิทยุที่มีราคาไม่ต้องแพงมาก ใครที่อยากรู้ว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงนั้น อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FPV Only กันนะครับ และคลิปต่อไปนั้นเราจะกลับมาอีกครั้งจะเป็นยังไง คอยติดตามกันดูครับ ไป